นี่นะครับผม
อยากจะถ่ายบรรทายให้ดูครับ
ครับ
ลุ้นนะคะ
นี่ก็มาครับพี่ใหญ่ของเราคือเขาครับผมพี่ใหญ่ของเรากำลังไลฟ์สดน้ำด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับ
ว่ากล้อง
สวัสดีครับ
ครับผม
ส่งไม้ครับ
อ๋อครับผม
ครับส่งไม้ครับ
เบิ้งครับพี่น้องส่งไหม
ถ้าบ่บอกว่ามีไฟหูเลยค่ะ
ส่ง โอ้
อยากให้หูครับส่งไม้
อ๋อครูสิงห์น่าจะลาออกจากครูแล้วนะคะ
นี่ครับพี่น้องป้าป้าป้ามาเร็ว
เอา
มามามา
ว่าเราจะมาตาม
มาเร็วมาพี่
ควานเต้ยหรือเปล่านะ
มานี่มานี่ มาเร็ว มามามา มามามา มาพี่พี่
ควานเต้ยจะเปิดช่องเมื่อไหร่แจ้ง
มานี่เร็ว มาพี่
FC ด้วย
นี่มาพี่พี่
จับหางมันเลยจานไม่ต้องงั้นจับหางมัน
มานี่เดี๋ยวนะพี่
ควานเต้ยมีช่องแล้ว
มา
จับหางไหม
นะคะ
มานี่
จับหางดึงมาโหลดมาโหลดเลย
ช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะคะ
มานี่
ช่วงนี้ขาด
เอา
การลงคลิปนานแล้วนะคะ
มาพี่พี่ มาเร็ว
พอหางมันมาเลย
มาพี่นะ
ปีใหม่ติดงาน
สั่งเลย
เบนนะพี่
ไหมคะปีใหม่อ๋อมีงานวันที่
มา
31ครับ
26 ธันวานี้ถึง 31 ธันวานะคะ
มานี่โอ้ย สั่งมาพี่
โอ้เอา
วุ่นวายครับพี่น้องวุ่นวายจังหน่อยครับ
กระดาษที่เปี้ยนให้ตัวน้อยตัวใส่ตัวใหญ่
เออดูโซ่นะ
นี่ครับพี่น้องครับ
น้ำอ้อยตัวใหญ่
เดี๋ยวนะ
โซ่เล็ก
เอ๊ะเจ๊ใช่เหรอ เอ๊ะ
อันนี้ใส่ไว้นะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียงนะครับ
นี่คือช่องบุญส่งน้องธันวานะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าติดตามก็ ช่วยติดตาม
ครับ
ช่องเล็กๆด้วยนะคะพลายบุญส่งน้องธันวา เพราะว่าโทรศัพท์กำลังจะทำงานได้นะคะ ขาดหายการลงคลิปไปนานแล้ว
3 เดือนถึง4 เดือนนะครับต่อคลิปนะครับ
วันนี้
มา
ทำการเปิดช่องอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะพี่ น่าสงสารรักนะ
เนี่ยจะได้ดูเร็วๆนี้นะคะคลิปใหม่ของควานเต้ยนะกำลังถ่ายทำนะคะ
ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วไปใส่ ไปทางไหน เอาไปนี่ก็ไป ย่างหดได้ก็มืดก็บ่ได้ก็กลับมาหม้องนั้น
เจอแล้วนะครับเป้าหมายของเรา
เฮ็ด มีเป้าหมายมานำ พูดทางหน้า ไปครับ ตัวดูจะดูปฏิกิริยาควอเตอร์เฮดสาวๆนะ เป้าหมายครับ
แต่ว่าบ้างค่ะ
อยากขี้คนครับน้องอยากขี้คนแล้ว
<laughs> ดูบรรยากาศข้างนะครับรอบสระนะครับควานเตยเห็นสาวๆไม่ได้นะครับ
อยากแยกมาเยอะโอ้ยไปเลยที่มัน
ไป ไปก่อนอ่ะ
ไม่ค่อยได้เดินออกเนาะ
โอ้ไม่ค่อยได้เดิน
ออกกำลังกาย
ก็
เอาโอ้ย
บางครั้งก็เดินค่ำๆมันก็เลยไม่ได้เดินสักที ผู้สาวว่าอยากขี่สร้างสร้างหน่อยอยากขี่คนเลยพี่น้อง
แม่นบ่ เจ้าเว่าเองแม่นบ่
โอ้ผู้สาวมันบอกว่า
เฮ้ย
คนท่าคนนะ
ไป โอ้ย
ครับไป
คำบ่ อ่ะกลับบ่
มา
อ้าว เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ มันมืดแล้วนะครับ ดูครับตะวันตกดินแล้ว
พาธันวา4 คูณ 100นะครับ วิ่งอย่างเดียวครับมา
เอา เออ ธันวาแล่เด้อตำอ้อยสิเล่นน้ำ โอ้ย ธันวา
แก้ว
แก้วนะคะทำไม ไปเรื่อยๆนะคะ 500 กว่า เราได้กว่า ไปต่อทาง
เล่นนะครับเล่นครับพี่น้องเล่นออกกำลังกายครับ
เล่นในลี่นี่เล่นบ่ทันว่าดอก โอ้ย เอ๊ะ อ้อยนี่จะเดินจะวิ่งตามอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ผมนี่ก็เริ่มจะขี่ไม่อยู่แล้วนะครับ
เอาปะมามามา
กลับบ้านกลับบ้าน
มา
ไปไป มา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 
มาพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
ไปครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ข้างสระน้ำการบินไทย
โอ้ยนี่
จะเดินกลับบ้านนะครับ
ได้หรอ ไม่ได้ยินหรอ
บ่
ครับไปแล้วครับพี่น้อง ปล่อยมันไป
ปุ่นครับทางกลับบ้านบ้านอยู่ปุ่นครับปุ่น
พระเอกช่องของเราครับพี่น้องเบิ้งเอารถ
ไป ย่างไป
เดี๋ยวไปใช้กับไปรถเบิ้งรถไฟเด้ออาทิตย์
เฮ้ย ย่างหูจากย่างเต็มทางเลย
เบิ้งกันก็แบนเลยครับพี่น้องคือกันนั่นละ
นี่ก็ เหมือนกันกับหมูแบนนะครับ คล้ายๆกันครับ นิสัยเนี่ย ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับดูแล้วไปครับ
มามามาพี่เราพี่ เอา
ถ้าอยู่กับพี่เล็กนี่จะนิ่งเหมือนภาพพับไว้เลยนะครับ หมูแบนยังไงอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าอยู่กับพวกเราที่พูดอะไรไม่ค่อยจะฟังครับ
ไปเลยครับไปแล้วไปแล้วไปเลยอย่าไปใช้ไปเนาะ เดี๋ยวมันต้องไปจอด
ย่างเขาป้ายางเขา บัก8 เซนเลยเหรอ ไอ้ ตัวใหญ่จักน้อยครับ <laughs> สอยข้อใหญ่จักน้อยครับสอยข้อดิ
เอาเนาะ
ใหญ่พูด นี่ก็เป็นศาสตร์และศิลป์ในการเรียกช้างนะครับ ที่จะพาเดินออกไปไหนเนี่ยต้องมี โซ่ติดขาติดคอไปตลอดนะครับ บรรพบุรุษสมัยแต่ก่อนเขา ทำมาอย่างนั้นนะครับ
จอดที่อ้อยไหมเอ้าเรา
เอา
ไปแล้วครับพี่น้อง พี่พี่ถอยมาถอยเอาพี่เร็วเอาพี่เร็วพี่เร็วมา
มา
พี่
ไอ้
มาพี่เร็วพี่ไปครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับมาเอาเร็ว เอาเร็วเอา ไปครับพี่น้อง ผมมาเล่นนี้เถอะครับพี่น้องครับ เอาเร็ว มา เร็ว
เรียนพอท่านนะคนไปแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
นี่เลยครับพี่น้อง ท่านว่าของห้องครับมาหอดบ้านแล้วด้วยครับผมจะปล่อยไปหาบุญทรงเลยครับพี่น้อง มือผมก็สิสั้นๆเลยด้วยครับผม นี่ ผมไม่อยากไปหาเขาอีกด้วยบัดนี้ เบิ้งครับเบิ้งสิไปทางไหนครับเบิ้งครับเบิ้ง สิ่งใดที่ปืนมาเห็ดท่านว่าเขาเห็ดได้ครับพี่น้อง ไปมาพี่ มาเร็ว เบนนะ เฮ้ยนะเฮ้ย เบนนะพี่ นี่ครับ พาเพิ่นมาหาคู่สีเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับคู่หูดูโอเพิ่น เดี๋ยวก็สิอาบน้ำ
โอ้ยมา มาพี่นะ เอ้ มานี่
ดูนะ เบิ่งบ่
หมดเร็ว มา
มาเพียบนะ มา อาบน้ำก่อนขอนอนครับ
มันบ่
ฝากติดตามน้องด้วยครับพี่น้อง มา
บุญทรงนี่โตเป็นหนุ่มมากเลยนะครับ
ครับ คิดจะว่าแสงมันนี่นี่ซ้อมมายังทิศ
ฮะ
แสงมันนี่ซ้อมยัง
ซ้อมมวย
ไอ้ลำไยนี่ครับ
ฮะ
ลำไยนี่
ซ้อมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
เอ้ ยสุดยอดเลยอ่ะ แสดงเขามาด้วยกันดิ
<laughs> บ่ ก็บ่มีหยังเนาะ ก็มีแต่สำนันตัวก็ซ้อมเนาะ บรรยากาศตอนเย็นครับพี่น้อง ห่างหายไปนานครับ
ทิศจะว่าท่านว่าห้องเฮ็ดหยังดิ
ฮะ
หาหยัง
หาเห็ดตัวนั้น
มุดดินหาหยัง
หมดดินหาจิโปม หาจิโปม จิโปมนี่คือโอ้ยนี่ก็อยากออกกล่องของเขาเนาะ โอ้ย
กาแฟยังเป็นยากวนหนาดังอยู่เลยนะ
โอ้ยย่างไปย่างมาอยู่ ยังวะ
เนี่ยครับพี่น้องคนไปใช้ให้ยากับพิษกัน
ย่างไปแล้วครับ อยู่ซื่อกับมันย่างผ่านหน้ากล้องเนาะ นี่แหละ แต่ว่าถ่ายหนังก็มีแต่คัดคัดอย่างเดียวเนาะ เอาไหม
ก็ถึงย่ำมันแม่นเห็นได้กับพี่ครับ อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงลง
ถ่ายหนังนี่บ่ได้บ่เทื่อดอกย่างไกลไปไกลมาอยู่
นอนลง นอนลงลงนอนลงนอนนอนลงเดี๋ยวลง
เอ้ยเบิ่งตาเขา ดูลูกตาเขาสิครับ โอ้ตาขาวนี่เนี่ยมันเห็นแต่ไกลเลยติด
เออแต่ว่าเรา
ชัดแจ๋วเลย
ข้าก็ปั่นดีแล้ว
เออ คิดถึงนะครับ คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คิดถึง FC ด้วยนะครับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หวังว่าคงยังไม่ลืมกันนะครับ
ขอบคุณเลยบ่
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมทุกๆคลิปนะครับ ของพวกเรานะครับ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะครับ เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ